สำนักงานกศน.ร่วมกับ สำนักงานปปช.ภูมิใจเสนอ รายการ สโมสรสุจริต
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่สโมสรสุจริตนะคะ รายการที่จะขอเป็นพื้นที่เล็กๆ ในการสร้างความรู้ความเข้าใจ แล้วก็ปลูกสร้างจิตสำนึกในการต่อต้านการทุจริตนะคะ เพื่อให้สังคมไทยนั้นอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ วันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเยาวชน ซึ่งเป็นตัวแทนนะคะในการเป็นยุวทูตปปช.แล้วก็ไปดูงานเรื่องของการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันที่สิงคโปร์และมาเลเซีย พวกเขาได้สิ่งดีๆ กลับมามากมายทีเดียวค่ะ เดี๋ยวมาพูดคุยกันในช่วงสุจริตจับประเด็นนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราไปติดตามเรื่องราวของการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันในช่วงสุจริตติดตามกันค่ะ
ช่วงสุจริตติดตาม
การ์ตูนรณรงค์ป้องกันและปราบปรามการทุจริตหมู่บ้านช่อสะอาด ตอน รางวัลองค์กรโปร่งใส
บริษัทนี้คงจะบริหารงานโดยยึดหลักธรรมาภิบาลจริงๆ ถึงได้รับรางวัลองค์กรโปร่งใสของปปช.ตั้งหลายสมัยซ้อนแน่
เป็นยังไงเหรอพ่อ
อือหือ
รางวัลองค์กรโปร่งแสงเนี่ย
เอ้ย องค์กรโปร่งใสลูกไม่ใช่โปร่งแสง ก็เป็นรางวัลที่ปปช.มอบให้กับองค์กรภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ และธุรกิจเอกชนที่บริหารงานโดยหลักธรรมาภิบาล มีจรรยาบรรณในวิชาชีพ เพื่อยกย่องเชิดชูให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคมยังไงเล่า
รางวัลเนี่ยช่วยยกระดับภาพลักษณ์ความโปร่งใสของประเทศไทยด้วยใช่ไหมพ่อ
ใช่แล้วล่ะลูก
รายการ สโมสรสุจริต
ฝากสมชายด้วยนะครับ จุดเริ่มต้นเล็กๆที่เรียกว่าทุจริต ร่วมกันต่อต้านค่านิยมผิดๆให้ทุจริตหมดไป สำนักงานปปช.นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เราได้เข้าไปตรวจสอบและปราบปรามการทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐในโครงการต่างๆด้วยความเป็นธรรมและโปร่งใสเพื่อรักษาผลประโยชน์ของคนไทยทั้งชาติคอร์รัปชันต้องหมดไปสำนักงานปปช.
ช่วง สุจริตจับประเด็น
กลับเข้าสู่สโมสรสุจริตนะคะช่วงนี้สุจริตจับประเด็นค่ะงานของปปช.เป็นงานใหญ่นะคะเรื่องของการทำให้การทุจริตคอร์รัปชันหมดไปจากบ้านเรานะคะปปช.ก็เลยฝากงานนี้เอาไว้กับเยาวชนรุ่นต่อไปนะคะซึ่งเป็นยุวทูตของปปช.และการทำงานของยุวทูตนั้นก็ได้มีโอกาสไปศึกษาดูงานยังต่างประเทศด้วยนะคะไปดูว่าแต่ละประเทศเขาทำงานกันยังไงแล้วนำมาปรับใช้กับบ้านเราวันนี้ค่ะดิฉันอยู่กับเยาวชน2คนซึ่งไปนำแนวความคิดได้ไปดูงานของเขามานะคะแล้วก็มาถ่ายทอดให้เราฟังในวันนี้นะคะดิฉันอยู่กับน้องสุกฤษรัตนเดชาสกุลหรือน้องท็อปนะคะแล้วก็น้องกรมาร์คดอนกาเบรียลนะคะน้องมาร์คนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะทั้งสองท่านค่ะ ค่ะเราเป็นยุวทูตของปปชนะคะคือนอกจากจะต้องมีกิจกรรมร่วมกันในประเทศแล้วมีส่วนหนึ่งที่ต้องเดินทางไปดูงานต่างประเทศด้วยอยากให้เล่าตรงนี้หน่อยค่ะเราไปกันหมดหรือว่าเขามีการคัดเลือกอะไรยังไงคะ
จริงๆแล้วยุวทูตปปชเรามี 58 คนนะครับ แล้วก็เราต้องคัดเลือกจาก
ค่ะ
58 คนเนี่ยเพื่อที่จะเป็นตัวแทนของยุวทูตปปชอีกทีหนึ่งเพื่อเดินทางไปที่มาเลเซียและก็สิงคโปร์นะครับ เพื่อที่เราจะไปแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์นำมาพัฒนาโครงการแล้วก็กิจกรรมทางด้านเยาวชน
ค่ะ
การต่อต้านคอร์รัปชันในประเทศไทยของเราครับ
อืม
โดยอันดับแรกเราไปที่
ค่ะ
มาเลเซียก่อนครับ เราไปที่มาเลเซีย
ค่ะ
โดยทางมาเลเซียเขามีเหมือนเป็น academy เลยครับเลยเขาเรียกกันว่ามาค่าครับ คือจริงๆเขามีเป็นเหมือนสถาบันฝึกสอนทางด้านนี้โดยเฉพาะเลยครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการต่อต้านคอร์รัปชันในนั้นเป็นเยาวชนที่เข้าไปฝึกกันอยู่แล้วอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ โดยมาทั้งจากมหาวิทยาลัย แล้วก็มาทั้งระดับมัธยมของเขาอะครับโดยที่เขาจะมารวมกันอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
academy นี้เหมือนเขาเริ่มกันตั้งแต่ เป็น academy คือเขายอมลงทุนแล้วก็เหมือนเขามองเห็นความสำคัญทางด้านนี้ครับแล้วก็นำเยาวชนมาหล่อหลอมกันอันนี้เป็นของทางด้านมาเลเซีย
อืม ค่ะ
นะครับ
อ๋อคือที่น้องท็อปได้ไปเห็นคือทั้งสองคนเนี่ยได้ไปทั้งสองประเทศเลยหรือเปล่าคะหรือว่า
ใช่ครับก็ไปทั้งสองประเทศเลย
ก็คือได้ไปทั้งมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์ด้วย
ใช่ครับ ใช่
ถูกต้องครับ
ทีนี้ขอย้อนกลับไปอีกนิดนึงตอนที่เขาคัดเลือกอะค่ะเรามีการคัดเลือกยังไงเพราะยุวทูตทั้ง58คนแต่ละคนก็ถูกคัดเลือกมาแล้วรอบนึงคือหัวกะทิแล้วทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็คือว่าในส่วนของการคัดเลือกนี่ก็จะเป็นในแง่เกี่ยวกับว่าจะเป็นห้องสัมภาษณ์โดยคณะกรรมการที่ว่าถูกจัดสรรขึ้นมาโดยปปชครับ
ค่ะ อืม
แล้วเขาก็จะมีโจทย์ให้เราซึ่งบางคนก็อาจจะได้โจทย์เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษซึ่งขึ้นอยู่กับว่าเขาเล็งเห็นว่าเรามีความพื้นฐานความรู้ในระดับไหนครับ
ค่ะ อ๋อ อืมค่ะ
ซึ่งจะเน้นไปที่ภาษาอังกฤษเป็นหลักครับเพราะว่า
ค่ะ
เขาเล็งเห็นว่าเวลาที่เราไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยเราก็จะต้องสื่อสารแล้วก็
อืม
พูดคุยกับคนมาเลสิงคโปร์ให้รู้เรื่องนะครับเพราะว่า
ค่ะอืม
ในการที่เราไปเข้านั่งฟังการประชุมอย่างเนี้ยเขาจะบรรยายเป็นภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาไทยก็เลย
อืม ข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษที่เราต้องไปเก็บมาอืมค่ะ
ทั้งหมดเลยครับ ใช่ครับ เราก็ต้องมานั่งฟังแล้วก็จับประเด็นที่เขาพูดให้ได้ครับว่ามีประเด็นอะไรบ้างเพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้การเรียนรู้แลกเปลี่ยนเนี่ยประสบความสำเร็จครับ
อืมค่ะทีนี้นอกจากตัวภาษาซึ่งจะถือว่าเป็นตัวสื่อสารแล้วเนี่ยทางปปชวัดจากตรงไหนอีกคะสำหรับคนที่จะได้เป็นตัวแทนไป
ก็ สำหรับนอกจากภาษาที่เป็นอันดับสำคัญแล้วเราก็ต้องมี
ค่ะ
attitude เป็นความคิดทัศนคติด้วย
อ่าทัศนคติด้วย
ในด้านของการทำงานในการเสียสละทางด้านนี้เพราะว่า
ค่ะ
เราไปจุดประสงค์หลักเราไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้ไปเพื่อความสนุก
ค่ะ สนุกสนานไม่ใช่
ใช่ครับเราไปเพื่อประโยชน์เพื่อความที่เราจะต้องนำสิ่งดีๆกลับมาสู่ประเทศเราเพราะฉะนั้นแล้วทัศนคติอะไรต่างๆนะครับที่เราจะต้องมีเราจะต้องแสดงออกมาให้คณะกรรมการได้เห็นว่าเราไปเพื่อเราเสียสละจริงๆเราไม่ได้ไปเพื่อความสุขหรือว่าความสบายส่วนตัว
อืม อืม ค่ะ อ่า
เราจะต้องตอบคำถามเราจะต้องแสดงออกมาให้คณะกรรมการได้เห็นให้ชัดเจนที่สุดครับผม
ค่ะ ต้องมีความพร้อมในการที่จะไปรับข้อมูลตรงนี้ด้วยทั้งร่างกายทั้งจิตใจทั้งความคิดนะ
ใช่ครับ ใช่
ใช่
คะทีนี้จาก58คนคัดเหลือกี่คนคะ
จาก 58 คนก็จะเป็นจริงๆมี2ทริปนะครับจะเป็นทางอินเดียเนปาลแล้วก็สิงคโปร์มาเล
ค่ะ อ๋ออันนี้คือทริปหนึ่งนะคะ
นะครับ
ใช่
ใช่
ก็คือ
ครับ
ครับ
สิงคโปร์มาเลทั้งสองคนนี้ก็ได้ไป
20 ครับ20 คน
20คน
ใช่ครับ
นะคะอ่ะให้ท็อปเล่าเรื่องที่ไปที่ไหนนะมาเลเซียใช่ไหมคะที่มาเลเซียที่ท็อปเห็นที่บอกว่าเป็น
ครับ
academy เนี่ยตอนแรกที่เราไปเยาวชนที่เขาอยู่ใน academy นี่เป็นยังไงระดับไหน
ส่วนมากจะเป็นระดับมัธยมซะมากกว่า
ตั้งแต่มัธยมเลยเหรอะคะอย่างของเราไปดูนี่เป็นมปลาย
ใช่ครับคือ ใช่อย่างของเราไปดูคือ
เป็นอุดมศึกษา
ใช่มหาวิทยาลัยแล้วแต่
ใช่ครับ
ค่ะ
ของเขาเขายังเป็นระดับมปลายกันอยู่เลยซึ่งวันที่เขามาเนี่ยตรงกับวันหยุดของเขาด้วยแต่ว่าเขาก็ยังมาช่วยมาแนะนำมาบรรยายแลกเปลี่ยนความรู้ให้กับเราในวันนั้นซึ่งถือว่าวันนั้นจริงๆเขาต้องเป็นวันที่เขาต้องพักผ่อน
อืม ค่ะ อืม พักผ่อนอืม
แต่พอเรามาคือเขาก็ยินดีต้อนรับเราแล้วเขาก็ ให้อะไรหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เคยได้รับรู้เราไม่เคยได้เห็นมาก่อน
อ๋อ
นะครับ
ค่ะแสดงว่าการรวมกลุ่มของเขาในการที่จะหล่อหลอมตรงนี้ขึ้นมาค่อนข้างจะเข้มแข็งทีเดียวเสาร์อาทิตย์ก็ยังเรียกมารวมตัวกันได้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วเราได้เห็นอะไรบ้างคะจากข้อมูลที่วันนั้นเขามานำเสนอกับเรา
ซึ่งการนั่งบรรยายในวันนั้นนะครับเขาจะมาเชิงการแลกเปลี่ยนทัศนคติ
ค่ะ อืม
การบรรยายมากกว่าเป็นการที่ present ตามสไลด์ใน PowerPoint ซะมากกว่าสิ่งที่เห็นคือเขามี
ค่ะ
topic ของเขาเขาไม่ได้บรรยายในสไลด์แต่เขาขึ้นแค่
ค่ะ
topic เพื่อที่ต้องการให้เราฟังเขาไม่ได้อ่านที่ตามสไลด์ซึ่งถือว่ามันเป็นกลยุทธ์การ present ของเขาที่ทำให้เราไม่สามารถหลับได้ใช่ต้องฟังเขาต้องตามเขาตลอดเวลา
ตรึงอยู่กับเขาเลย อืมอืมอืม
นะครับแล้วก็กลยุทธ์ที่เขาใช้เนี่ย
ค่ะ
ทางมาเลเซียเนี่ยจะคล้ายๆกับของทางประเทศไทยก็คือการสร้างเครือข่ายการ
ค่ะ
ทำกลุ่มของทางเยาวชนให้แข็งแรงซะก่อน
เยาวชน อืมค่ะ
นะครับซึ่งถือว่าการตอบคำถามเขาเวลาที่เราโยนคำถามให้เขาเนี่ย
ค่ะ
เขาสามารถ ตอบคำถามได้ตรงประเด็นแล้วคือสิ่งที่เขาพูดไม่ใช่เขาไม่ได้ใช้ปากพูดแต่เขาใช้สมองพูดออกมาคือการที่มาเลเซียสิ่งที่เขา
อืม อืม
การบรรยายนำเสนอออกมาซึ่งถือว่าผมว่าเป็นประโยชน์แล้วก็น่า
อืม
เก็บมาใช้กับเยาวชนไทย
ค่ะ
มากครับ
สิ่งที่ท็อปได้เห็นก็คือเรื่องของวิธีการในการนำเสนอมันแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในข้อมูลที่เขานำเสนอเพราะว่าตอบมาอย่างแบบตกผลึกแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถึงได้กลั่นออกมาเป็นคำตอบแบบนี้ได้ไม่ใช่ตามสคริปต์หรือว่าท่องจำ
ถูกต้องครับเพราะว่า ไม่ว่าใครไม่ว่ายูทของเขาคนไหนนะครับที่เราถามไปเขาจะไม่มีการโยนไปให้คนนู้นคนนี้ตอบคือเร
ค่ะ ค่ะ เออ
ใช่
าชอบ
เออ
เราอยากให้คนนี้ตอบเราถามเขาก็คนนี้ก็จะตอบ
ค่ะ คนตอบได้หมด
ทุก
ใช่ครับ
คนมีข้อมูลมีผลงานกันหมด
อื ม นี่มปลาย
นี่คือม.ปลายของเขา
นี่คือมปลาย
ใช่
ทีนี้ในตัวเนื้อหาล่ะคะตรงไหนที่เรารู้สึกประทับใจอย่างของมาเลเซียเนี่ยรูปแบบของการทุจริตคอร์รัปชันแล้วก็การต่อต้านของเขาเนี่ยเป็นไปในรูปแบบไหนเหมือนของไทยไหมคะ
จริงๆทางด้านการ ทุจริตคอร์รัปชันของทางมาเลเซียนะครับถ้าวัดกับไทยในช่วงตอนนี้ก็ถือว่าเราไม่ได้ห่างอะไรกันมากมายจนถึงฟ้ากระดินไม่ได้ห่างกันขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งที่เราได้รับกลับมานั่นคือการ ทำงานของทางเยาวชนซะมากกว่าแล้วก็วัฒนธรรมอะไรของเขาซึ่งจริงๆทางมาเลเซียเนี่ยยูสของเขาส่วนมากจะเป็นศาสนาอิสลามแต่ในเรื่องของศาสนาเป็นเรื่องที่เปราะบางแล้วก็มี
อื ม ค่ะ ค่ะ
ไม่สามารถที่จะมาพูดคุยกัน
อืม
ตรงๆกันได้แต่เขาสามารถที่จะรวมกันทุกศาสนา
ค่ะ อ๋อ
ทุกๆอย่างเข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกันซะมากกว่า
ค่ะ อ่า
นั่นและนั่นคือสิ่งที่สำคัญคือเยาวชนของเขาเป็นคนทำ
อ่า
โดยที่ หลักการของเขาเขาเพียงแค่มีการควบคุมดูแลกันแบบเป็นระบบ
ค่ะ
อย่างทางรัฐบาลควบคุมมาแล้วแต่เป็นกระทรวงของเขากระทรวงของเขาก็ลงมาดูแลทางสำนักงานของเขาอีกทีหนึ่งและทางสำนักงานก็มาดูทาง
อืม อืม
Academy Academy ก็เป็นคนดูแลเยาวชนและเยาวชนก็ไปดูแลเยาวชนอื่นๆที่ยังเหลืออยู่คือเขา
ค่ะ โอ้ ระบบค่อนข้างจะแข็งแรง
ใช่ครับ
ใช่
คือเขามีระบบที่เขาเป็นเส้นที่แข่งกันอยู่แล้วครับซึ่งเขาใส่ใจกันทุกระบบไม่ว่าจะเป็นระบบที่เป็นระบบจากข้างล่างหรือข้างบนคือเขาให้ความสมดุลครับมันสามารถที่จะไปกันได้พร้อมๆกัน
อืม อืมค่ะ อันนี้คือโดดเด่นมากๆเลยทีนี้ถ้าเทียบกับสิงคโปร์สิงคโปร์เองค่อนข้างจะมีระเบียบวินัยมากๆปัญหาทุจริตคอร์รัปชันของเขายังมีอยู่เหรอคะถ้าที่เราได้สัมผัส
ใช่ครับ ก็ เท่าที่ผมได้ศึกษาแล้วก็สัมผัสมาก็
ค่ะ
มีอยู่น้อยมากอะครับน้อยจนแทบจะกล่าวได้ว่าไม่ถึง5%ที่จะมีการทุจริตเกิดขึ้นผมคิดว่าส่วนสำคัญที่ทำให้การทุจริตเนี่ยไม่เกิดขึ้นได้ก็เพราะว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ความเอาจริงเอาจังของผู้นำอะครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือประเทศความหวงแหนและก็ความรักในประเทศนะครับคือเขามองว่าประเทศเขาเองเนี่ยไม่ได้มีทรัพยากรมากไม่ได้มีที่ดินมากไม่ได้มีเงินมากในเมื่อก่อนนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็ไม่ทุจริตไม่โกงไม่คอร์รัปชันมันก็สามารถทำให้ประเทศเขาพัฒนามาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเล็งเห็นว่าเนี่ยถ้าเกิดเราทำอย่างนี้แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะทำให้ทุกอย่างอะครับ
อืม ค่ะ
มันดีขึ้นมันพัฒนาขึ้นมัน
ยิ่งดีขึ้นดีขึ้น อืม
ทำให้เขากลายเป็นที่หนึ่งอะครับ
ค่ะค่ะ
คือเขามีวัฒนธรรมของความเป็นเลิศวัฒนธรรมของความเป็นเลิศเป็นยังไงก็คือว่าเขาจะต้องเป็นหนึ่งในทุกๆด้านไม่ได้จำกัดแค่เขาจะต้องทำนี้ให้ดีแต่เขาจะต้องเป็นเลิศในด้านนี้เป็นหนึ่งในด้านนี้เป็นหนึ่งในโลกเป็นหนึ่งทั่วทั้งโลกเลยครับ
อืม อืม อื
ใช่ครับนี่คือวิสัยทัศน์ที่มันน่าสนใจและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่เขามีก็คือความหลากหลายถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าประเด็นสำคัญในส่วนนี้ก็คือเมื่อความหลากหลายเกิดขึ้นเนี่ยการตรวจสอบถ่วงดุลระหว่างกันมันก็จะเกิดขึ้นถูกไหมครับก็เพราะว่าไม่อยากให้กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมีอำนาจมากกว่าอีกกลุ่ม
มค่ะ ค่ะ อืมค่ะ นี่มันเหมือนกับเป็นการใช้ความหลากหลายให้เป็นประโยชน์
ใช่ครับ
แทนที่จะมองเป็นเรื่องของการแตกแยก
ใช่ครับก็แล้วแต่เขาเองอะก็พยายามสร้างความเป็นสิงคโปร์หรือเป็นชาว
อืม ค่ะ
Singaporean ที่เขาเรียกตัวเองว่าอย่างนั้นก็คือว่าเขามองว่าเนี่ยถ้าเกิดเขาเป็น
ค่ะ
Singaporean แล้วเขาไม่อยู่ในประเทศนี้แล้วแล้วถ้าเกิดเขาไม่หวงแหนประเทศเขาเนี่ยก็ไม่มีใครจะรักประเทศเขาได้เท่ากับตัวเขาเองอะครับ
ตรงจุดไหนก็ที่ทำให้มาร์ค ถึงได้ รับรู้ถึงข้อสำคัญข้อนี้ค่ะว่าโอ้คนสิงคโปร์เขามีความเป็นชาติสูงมากเลยจากกิจกรรมหรือว่าจากบทสนทนาหรือว่าจากการบรรยายเรื่องไหนอย่างไรคะ
ครับ ก็จากส่วนที่ว่าเขาเองเนี่ยพยายามสร้างความเป็นหนึ่งเดียวกันโดยที่เขาไม่ได้มีการมาแบ่งแยกเหมือนในหลายๆประเทศที่พยายามแบ่งแยกว่าคุณเป็นศาสนานี้คุณเป็นเชื้อชาตินี้แต่เขาพยายามมองว่าเขาเป็นชาวสิงคโปร์เรียนไม่ว่าจะสูงต่ำดำขาวยังไงแล้วก็
อืม อืมค่ะ
เขาพยายามสร้างสำนึกอะครับสำนึกมาตั้งแต่เด็กๆเลยเหมือนองค์กรที่เราไปดูงานนะครับก็เป็นองค์กรที่ได้รับการสนับสนุนจากตัวประธานาธิบดีของประเทศสิงคโปร์เองเลย
ค่ะ อืม ก็เชื่อมต่อโดยตรงกับผู้นำเลยองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ เป็นองค์กรที่ประสานความหลากหลายเข้าไว้ด้วยกันนะครับเนื่องด้วยว่าในส่วนการคอร์รัปชันเขาเองเนี่ยไม่ค่อยมี
อ๋อ อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยความสำคัญที่จะตามมาก็คือว่าเขาจะ ใช้ประโยชน์จากความหลากหลายนี้ยังไงครับ
อื
มากกว่าในแง่ของการมาตรวจสอบคอร์รัปชัน
มค่ะ คือไม่ได้ลุกขึ้นมาต่อต้าน
เพราะเขาไม่มีอยู่แล้ว
หรือเพราะเขาไม่มีแต่สิ่งที่น่าสนใจสำหรับสิงคโปร์ก็คือความเข้มแข็งทางวัฒนธรรม
ใช่ครับ ความเข้มแข็งใช่ครับ
ที่ทำให้มันเป็นตัวที่จะกำจัดเรื่องของการคอร์รัปชันไปโดยปริยาย
เขาพยายามสร้าง identity ที่มัน
อืม
รักประเทศชาติหวงแหนประเทศชาตินะครับ
อื
เขาก็เลยกลายเป็นที่หนึ่งของอาเซียน
ม อืมค่ะตรงนี้ในมาเลเซียเราได้เห็นไหมคะหรือว่ามาเลเซียยังใช้วิธีการไหนอยู่
ใช่ครับ
ครับก็ทางด้านของมาเลเซียแล้วก็ทางสิงคโปร์นะครับผมว่าทางทั้งสองพยายามที่จะสร้างความรักชาติขึ้นมาเพราะว่า
อืม
ถ้าเราเกิดที่ประเทศไหนหนึ่งเลยต้องมีความรักชาติแล้วก็มีความภูมิใจที่เกิดเป็นชาตินั้นถ้าหากว่าหลายๆคนตระหนักถึงข้อนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนนะครับทางด้านเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันก็ต้องลดลงอย่างแน่นอนเพราะว่าทุกอย่างที่เป็นทรัพยากรมันถือว่ามันเป็นของเรา
ค่ะ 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 อืม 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 ค่ะ
แล้วก็ไม่มีใครครับที่จะชอบที่ว่าเราจะโดนเอารัดเอาเปรียบได้
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าเราสร้างวัฒนธรรมเราสามารถหล่อหลอมทุกอย่างให้มันเป็นหนึ่งผมว่าการที่สิงคโปร์และมาเลทำแบบนี้ในอาเซียนก็ถือว่าเป็นต้นแบบเป็นโมเดลให้กับอีกหลายๆประเทศในโซนของอาเซียนนี้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ให้เขานำรูปแบบนี้ไปปรับใช้เราอาจจะเริ่มแค่อาเซียนก่อนแล้วค่อยขยายไป
ค่ะ ค่ะอย่างเราไปเห็นมาเลเซียอย่างเงี้ยค่ะเขาเริ่มทำตั้งแต่ตอนมมัธยมละค่ะแล้วเราคิดว่าเราเริ่มช้าไปไหมคะ
อย่างนี้นะ ครับสำหรับคำถามนี้ก็เป็นคำถามที่เขาถามผมตอนที่ผมขึ้นไปดีเบตกับเขาบนเวทีครับ
อ๋อค่ะ
ใช่แล้วผมก็ตอบไปว่าบนโลกนี้ไม่มีใครเคยเกิดมาแล้วมาจากร้อยครับทุกคนก็เริ่มมาจากศูนย์กันเรา
ค่ะ อืม นับจากศูนย์เหมือนกัน
ใช่ครับแล้วจากศูนย์แล้วพอตอนนี้เรานับศูนย์ก็เราก็จะมีหนึ่งแล้วพอมีหนึ่งเราก็จะไป100พร้อมกัน
อืม โอ้โหแล้วพอเราพูดอย่างนี้ทางนั้นว่ายังไงคะการดีเบต
เขา ทางดีเบตเขาก็รู้สึกว่าเขาขอจด
ค่ะ โอ้โหเขาขอจดเบรกแบบขอจดก่อนเลย
เขาบอกเขาขอจด ใช่เพราะว่าการขึ้นถึงเขาจะใช้ topic ว่าการดีเบตแต่พอการดีเบตคือมันต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะแต่การที่เราขึ้นไปดีเบตเหมือนเขาต้องการจะกระตุ้นให้เราแบบแสดงศักยภาพออกมาให้เพียงพอแต่จริงๆแล้วมันเป็นเพียงแค่การแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็แนวความคิดกันเฉยๆครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม อืม อื ม ค่ะ เหมือนเป็นการกระตุ้นศักยภาพของเราอยากเห็นการแสดงออกทางความคิดของเรามากขึ้น
ใช่ครับ ใช่คือฝ่ายไหนชอบอันไหนเขาจดจดจดสมมติว่าฝ่ายเราชอบการแนวคิดของเขาเราก็จดของเขามา
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
โอ้โหเยี่ยมเลยนะคะอันนี้คือเวทีนั้นก็สร้างเราด้วยสร้างเขาด้วยคือพัฒนาไปพร้อมๆกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างสิงคโปร์เนี่ยรูปแบบของเขาเป็นยังไงคะ
สิงคโปร์เองนะครับรูปแบบที่เราได้สัมผัสมาก็จะเป็นเริ่มจากประถมเลยครับ
เด็กกว่าเด็กกว่ามาเลเซียอีก
ใช่ครับ
อืม
เริ่มจากประถมเลยที่เขาปลูกฝังความเป็นสิงคโปร์ความรักชาติความรักในความเป็นสิงคโปร์ครับ
อืม ค่ะ
เขาเริ่มปลูกฝังมาคือที่ผมไปเนี่ยครับแบบเจอเด็กที่แบบหลากหลายมากเลยครับ
ค่ะ
จนแบบอ๋อนี่เขาก็สามารถรวมกันได้คือแบบบางที่เราอาจจะเห็นเด็กแยกกันเรียนเหมื
อืม อืม
อนในบางประเทศที่มีโรงเรียนจีนโรงเรียนแข
อาความหลากหลายทางเชื้อชาติค่ะ
ก ใช่ครับแต่นี่เขาแบบอยู่ด้วยกันเรียนด้วยกันแล้วเขาก็
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งผมว่าเขาได้รับงบประมาณที่สูงจากรัฐบาลในการปลูกฝังในเรื่องพวกนี้อะครับ
อืม
ซึ่งการได้รับงบประมาณสูงเนี่ยมันจะทำให้แบบเกิดความรู้สึกร่วมเกิดความรู้สึกว่าเราเนี่ยได้รับการเหลียวแลนะเราไม่ได้เป็นองค์กรืที่มีปากมีเสียงที่อยู่โดดเดี่ยว
อ ม ค่ะ
แล้วก็เสียงที่พวก คนที่อยู่ในองค์กรนี้พูดเนี่ยเป็นเสียงที่ดังแล้วก็รัฐบาลจะต้องฟัง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเกิดความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสำคัญตัวเองเป็นฟันเฟืองหนึ่งนะก็เลยเกิดความรู้สึกที่ต้องหวงแหนต้องทำอะไรเพื่อประเทศชาติต่อไปอะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
มากกว่าองค์กรในบางประเทศที่ไม่ได้มองถึงส่วนนี้ก็แบบอาจจะไม่ได้ยินหรือเปล่า
อืมคือทำให้คนที่อยู่ในองค์กรเนี่ยมีความรู้สึกว่าตัวเองมีหน้าที่สำคัญในสังคมเพราะว่า
ใช่ครับมีหน้าที่ธำรงสังคมเลยอะครับ
อาตรงนี้สำคัญเพราะทุกคนก็หลังจากนั้นก็จะออกไปทำงานในส่วนของตัวเองต่อไปทีนี้หลังจากที่ได้ดูรูปแบบทั้งในมาเลเซียทั้งสิงคโปร์แล้วเนี่ยนะคะได้เจอผู้คนได้พบปะแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนแนวความคิดแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วกลับมามองบ้านเราทั้งน้องท็อปน้องมาร์คเนี่ยมองว่าสิ่งที่เราได้กลับมาเราจะมาต่อยอดยังไงได้บ้างคะ
สำหรับผมผมมองว่าวัฒนธรรมแล้วก็อะไรที่แปลกใหม่สำหรับวัยรุ่นในตอนนี้ครับมันเป็นเรื่องที่เราสามารถที่เราจะกระตุ้นให้เขาร่วมกิจกรรมกับเราได้โดยที่เราเปลี่ยนรูปแบบการทำกิจกรรมแบบเดิมๆไป
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งเขาจะรู้ตอนจบอยู่แล้วว่ามันควรจะเป็นแบบไหน
อา
เรานำสิ่งที่เราได้มาจากทั้งมาเลสิงคโปร์มา mix เข้าด้วยกันแล้วเราปรับรูปแบบทางสภาพแวดล้อมนะครับคือใช้กลยุทธ์ทางด้านของการกระตุ้นจิตสำนึกแล้วก็อะไรที่มันแปลกใหม่ที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนไม่เคยเห็น
ค่ะ ค่ะ
มามอบให้กับเยาวชนของทางไทยเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
มันจะเป็นอะไรที่เกิดความกระตุ้นและทำให้เขามาร่วมกิจกรรมโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าทางกิจกรรมแต่ละอย่างมันสามารถที่จะถ่ายทอดสิ่งที่เราได้รับมาให้เขาโดยที่เขาไม่รู้ตัว
อืม
แต่ในเมื่อจบกิจกรรมไปเขาอาจจะรู้ในเมื่อจบไปแล้วแต่พอตอนนั้นโครงการของเราก็คือสำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อย
ค่ะ ให้มันไปงอกเงยโดยที่เขาไม่รู้ตัวหรือรู้สึกว่าถูกยัดเยียด
ใช่ครับเพราะ
ใช่ครับ
นะคะนี่คือเทคนิคที่ได้มา
ว่า การที่เรายัดเยียดอะไรให้ใครสักคนหนึ่งมันเป็นเรื่องยากที่ทำให้เขายอมรับ
อืม อืม
เช่นเดียวกับการที่เราสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับผมผมคิดว่าการปรับความคิด
ค่ะใช่
ไม่มีใครสามารถที่จะปรับความคิดใครได้เพียงภายในแค่หนึ่งโครงการ
อืม
แต่มันเป็นความท้าทายที่เราจะต้องทำให้ได้ในเมื่อเราได้เป็นตัวแทนของทางยุวทูตปปชไปมาแล้ว
โอ้โฮเรียกว่าแบบ
ใช่ครับ
ทำหน้าที่แบบอย่างคุ้มค่ามากแล้วก็โกยสิ่งดีๆกลับมาต่อยอดเยอะทีเดียวน้องมาร์คล่ะคะเห็นอะไรบ้างแล้วเราจะต่อยอดยังไงดีในมุมมองน้อง
ผม เห็นในแง่ของ
ค่ะ
การสร้างความสำคัญให้กับคนที่ทำหน้าที่เพื่อสังคมอะครับ
อืม
เช่น โกในการที่เราจะไปประยุกต์ใช้เนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงว่าพื้นฐานของประเทศเราเนี่ยมันไม่ได้เหมือนประเทศอื่นเพราะว่าสังคมแต่ละสังคมเนี่ยก็จะ
ค่ะ
งอกงามมาในประวัติศาสตร์ที่มันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีบางเรื่องที่เราสามารถปรับได้บางเรื่องที่เราไม่สามารถปรับ
อืม
บางเรื่องที่เราไม่สามารถปรับได้
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเลือกเรื่องที่ให้เหมาะสมอะครับ
การเลือกนี่สำคัญ
ใช่ครับเช่นเราจะยื่นอะไรให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ย
อืม ค่ะ
เราก็ต้องดูก่อนว่าคนนั้นต้องการสิ่งที่เรายื่นไหม ถ้าเกิดเขาไม่ต้องการเนี่ยมันก็เหมือนใบปลิวที่ไร้ค่าที่เขาโยนทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้อะครับ
อ๋อ <laughs> เป็นภาระ
ใช่ครับแล้วคือถือเป็นภาระเขาด้วย
ค่ะ เออ
แล้วผมชอบที่เพื่อนพูดมากเลยครับที่เขาบอกว่าพยายามไม่ยัดเยียดใช้อำนาจละมุนในการที่จะ
อืม อืม
ถ่ายทอดไปให้เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
นี่ก็เป็นส่วนสำคัญ
ค่ะเป็นการส่งต่อแนวความคิดนี้โดยคนรับเองก็เกิดความเต็มใจแล้วก็เข้าใจแล้วก็อยากจะส่งมอบต่อไปด้วยซ้ำไปนะคะสำหรับแนวคิดในการที่จะ
ใช่ครับ
ส่งต่อสิ่งดีๆอย่างเช่นเรื่องของการไม่ทุจริตคอร์รัปชันเรื่องของการรวมพลังการรักชาติค่านิยมต่างๆที่ดีๆแล้วเท่าที่ฟังมาเมื่อสักครู่นี้เหมือนกับว่าค่านิยมต่างๆมันถูกหล่อหลอมอย่างสิงคโปร์อย่างเงี้ยหล่อหลอมมาจนกระทั่งเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันแทบจะไม่ต้องพูดถึงเลย
ใช่ครับ
เพราะมันมาในความรักชาติอยู่แล้ว
ครับ
รักชาติปุ๊บน้ำหนึ่งใจเดียวกันปุ๊บ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีความอดทนอดกลั้นมีขยันขันแข็งมีทุจริตคอร์รัปชันกลายเป็นหางท้ายๆไปเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ
แล้วก็มีที่เสริมของสิงคโปร์ครับลืมพูดไปก็
ค่ะ เชิญค่ะ
ในประเด็นเกี่ยวกับว่าในการใช้เงินนะครับ
อืม
เพราะว่าคนสิงคโปร์เองเนี่ยน่าจะเป็นประเทศที่เน้นไปที่เงินตราสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคนทำอะไรผิดเนี่ยเขาจะไม่จับขังคุกหรอกครับเพราะว่าเขาไม่มีที่เขาก็จะเน้นในการปรับ
อืม อ๋อที่น้อย อ๋อ
เงินปรับสตางค์เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราไม่ควรเสียมันเป็นเรื่องที่เราหาเงินมาอย่างยากลำบากแต่เราต้องมาเสียกับเรื่องเล็กน้อยอย่างนี้
ค่ะ เออ เออ
แล้วก็ค่าปรับเขาเป็นเรตที่สูงมากอะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดมาใช้กับคนไทยเรานี่ก็คงจะร้องโอ๊ยกันเลยทีเดียว
อืม อืมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ถูกปลูกฝังมาเหมือนกันเขามีใต้โต๊ะไหมสิงคโปร์
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ ผมว่าในความคิดผมผมว่า มันก็น่าจะมีนะครับแต่ว่าอาจจะได้รับการตรวจสอบอย่างแข็งขันเพราะว่าเหมือนใน
อืม อา ค่ะ
ประเทศสิงคโปร์เองเนี่ยเมื่อตรวจสอบพบว่าทำความผิดเนี่ย
ค่ะ อืม
สิ่งที่เขาต้องทำอย่างแรกก็คือลาออกจากตำแหน่งแล้วก็ต้องไปขึ้นลงขึ้นศาลกันใหญ่โตอะครับ
อืม อืมค่ะ
แล้วก็อาจจะถูกประณามอย่างเหยียดจากสังคมรอบข้างจน
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะกลับตัวกลับใจได้เลยเพราะว่าเขารุนแรงมากจริงๆในส่วนนี้
อืม ก็ย้อนกลับไปที่เรื่องเดิมคือเรื่องของค่านิยมนั่นเองนะคะที่ทำให้คนนั้นมองว่าเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนั้นเป็นสิ่งที่เลวร้ายแล้วก็ไม่ควรจะอยู่ในสังคมซึ่งเรื่องนี้นะคะทั้งมาเลเซียทั้งสิงคโปร์ที่เราไปดูมาเนี่ยจากที่น้องสองคนเล่าให้ฟังมาแนวคิดต่างๆเหล่านี้ก็จะถูกนำมาถ่ายทอดให้กับเยาวชนในบ้านเราแล้วก็จะถูกส่งต่อให้งอกงามต่อไปนะคะวันนี้ขอบคุณน้องทั้งสองมากค่ะ
ใช่ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
นั่นก็เป็นฟันเฟืองสำคัญค่ะที่จะช่วยปปช.ทำงานนะคะในการที่จะทำให้การทุจริตคอร์รัปชันนั้นหมดไปจากสังคมของบ้านเรานะคะช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะกลับมาช่วงหน้าไปติดตามเรื่องราวดีๆจากปปช.ในช่วงบอกข่าวเล่าเรื่องดีค่ะ
รายการ สโมสรสุจริต
ไม่ให้
ไม่รับ
สุจริต ยุติธรรม โปร่งใส
องค์กรรุ่งเรือง
ประเทศชาติมั่นคง
สำนักงานปปช.
ตื่นเถิดชาวไทยอย่ามัวหลับไหลลุ่มหลงชาติจะรื่นดำรงก็เพราะเราทุกคนตื่นเถิดชาวไทยอย่ามัวหลับไหลลุ่มหลงชาติจะรื่นดำรงก็เพราะเราทุกคน
ช่อสะอาด สัญลักษณ์ส่งเสริมคุณธรรมความดี สำนักงานปปช.
รายการ สโมสรสุจริต
สโมสรสุจริตช่วงสุดท้ายแล้วนะคะวันนี้เราจะลากันด้วยเรื่องราวดีๆจากปปช.ในช่วงบอกข่าวเล่าเรื่องดีนะคะและคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามสโมสรสุจริตได้ทุกวันเสาร์บ่าย 3 โมงถึงบ่าย 3 โมงครึ่งทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการหรือ ETV นะคะวันนี้ก่อนจากกันอย่าลืมร่วมสนุกกับทางรายการนะคะตอบคำถามถูกมีของที่ระลึกส่งมอบให้คุณผู้ชมถึงบ้านค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วดิฉันวราพรสมพงษ์และทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ช่วงบอกข่าวเล่าเรื่องดี
คอร์รัปชันรับไม่ได้
นิมนต์ยิ้มเดลี่คนดีไม่คอร์รัปชัน
ใกล้วันสอบคัดเลือกเข้าโรงเรียนแล้วนะอาหมวยยังจะมาเล่นสนุกกังอีกอ่ะ
ขอเล่นอีกหน่อยนะอาป้าอาป้าไม่ต้องห่วงหรอกพวกเราเรียนใกล้บ้านก็ได้
ไม่ไล่ป้าจะทำทุกอย่างให้พวกลือเข้าเรียนโรงเรียนที่ลีที่สุขให้ไล่
<laughs> ได้ยินว่าจะสอบเข้าโรงเรียนเหรอจ๊ะสองสาว ฉันพอจะมีเส้นมีสายอยู่บ้างโกเฮงอยากให้ฉันช่วยฝากให้ไหมล่ะ
จริงเหรออามุกถ้าอย่างนั้นต้องทำยังไงบ้างอ่ะ
มีค่าแปะเจี๊ยะนิดหน่อย <laughs> รับรองไม่ต้องมานั่งสอบให้เมื่อย
ไล่เท่าไหร่อ้วกก็ยอมใจขอให้อาหมวยไล่เลี้ยง
อาป้า พวกเราขอสอบด้วยตัวเองดีกว่าค่ะไปอ่านหนังสือกันดีกว่าหมวยเล็กปะ
โธ่อาหมวยอย่างงอาป้าสิอาหมวย
แป๊ะเจี๊ยะก็คือเงินให้เปล่าเพื่อแลกกับสิทธิบางอย่างนั่นก็แปลว่าเป็นการติดสินบนเป็นการคอร์รัปชันอย่างหนึ่งด้วยเท่ากับไปเบียดเบียนคนที่เขามีความสามารถคนที่เขาพยายามตั้งใจสอบคัดเลือกเข้าเรียนให้ได้ด้วยตัวเองดีแล้วแหละหมวยเล็กหมวยใหญ่
เจ้าค่ะหลวงพี่